ค่ะเพื่อนๆวันนี้เมย์มาแล้วค่ะ วันนี้เมย์มากับความฟินฉบับ EP ที่ 38 ค่ะ ความฟินฉบับ EP ที่ 38 ก็คือ มาซื้อเฟอร์นิเจอร์ยังไงให้เหมือนเอาแฟนมาโชว์มาอวดกันล่ะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะและคลิปนี้ก็จัดทำขึ้นมาเพราะความบันเทิง ความชอบ ความจิ้น ความฟินส่วนตัวเท่านั้น ไม่มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะแล้วตามที่เมย์ได้รับปากไว้นะคะ ว่าจะเก็บความฟินของทั้งคู่จากรายการ WXY มาฝากทุกคนกันนะคะ ค่ะ และวันนี้เมย์ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนไปฟินกับความเรียว ความเนียนของพี่วอและความหล่อความเท่ของหยิ่นกันนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มที่โมเมนต์แรกกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ พอเข้ามาถึงข้างในของคอนเซปต์เฟอร์นิเจอร์นะคะหยิ่นของเราอะค่ะ ก็เล่นมุกปั๊บเลยค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับที่คอนเซ็ปต์เฟอร์นิเจอร์
จากคำว่าครับกลายเป็นงับอะค่ะ มันคืออะไรอะคะ แสดงว่าต้องมีเลสไนแน่ๆเลยค่ะ
ป้าไปดูดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวรายการเรามัน WXY
กับคำว่าครับกับงับเนี่ยละค่ะ แหมเดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่านะคะเพื่อนๆว่ามันจะเป็นยังไงนะคะและหลังจากนั้นนะคะ
ครับผมมันจะมาแบบนี้ได้ไงใช่เราต้องแข่งกันครับ
พี่วอของเรานะคะก็ถามค่ะหยิ่นว่าบ้านหยิ่นนะคะสไตล์ไหนอะค่ะ หยิ่นก็ตอบว่าสไตล์นางแบบอะค่ะ แล้วสไตล์นางแบบนี่มันเป็นยังไงอะคะงงอะค่ะไม่เข้าใจอะแต่เหมือนเขารู้กันอยู่สองคนนะคะ
เฮ้ย
ว่าสไตล์นางแบบนี่มันเป็นยังไงอะค่ะ แหมอยากรู้จังเลยอะค่ะ ว่าสไตล์นางแบบนี้มันเป็นยังไงคะบอกหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โหผมชนะแน่นอนเพราะผมเลือกให้คุณแบบสับแน่นอน
ค่ะและหลังจากนั้นนะคะ พี่วอของเราอะค่ะก็จะถามหยิ่
เฮ้ยคุณเลือกเฟอร์นิเจอร์แบบสับให้ผมได้เหรอ
แบบสับแบบนางแบบเลย
นนะคะว่าบ้านหยิ่นสไตล์ไหนอะค่ะ แต่บังเอิญอยากรู้จริงๆค่ะ
เฮ้ย
สายตาที่มองอะค่ะ มันคืออะไรอะเมย์ชอบความมองตาก็รู้ใจแบบหยิ่นจ้องตาพี่วอ แบบว่าคงอยากจะรู้อะค่ะว่าพี่วอจะมามุกไหน แต่ดันพี่วอค่ะ หลุดขำก่อน ไม่รู้ว่าหลุดขำจริงหรือว่าเขินสายตาที่หยิ่นมองกันแน่อะค่ะ เลยขำกบเกลื่อนนะคะ จริงไหมคะพี่วอคะ ค่ะ และมุกนี้นะคะ พี่วอก็ทำให้เราเขินกันทั่วด้อมเลยอะค่ะ
บ้านคุณสไตล์นางแบบใช่ไหม ครับแล้วบ้านเราเนี่ยสไตล์ไหนดี บิดไปแล้วหนึ่ง แผ่นกล้องไป
สไตล์ไหนก็ได้ครับแล้วแต่เลยครับ
เดี๋ยวโดนงับสักวัน
พี่วอก็เล่นไปถามหยิ่นนะคะ ว่าบ้านหยิ่นสไตล์นางแบบแล้วบ้านเราจะสไตล์ไหนดี โอ้โห ก็ทำเอาบิดกันไปทั้งด้อมเลยสิคะ เขินกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ มุกนี้พี่วอได้ใจค่ะ กินขาดค่ะ แถมมาบอกอีกค่ะว่าเดี๋ยวจะโดนงับเข้าสักวันหนึ่งมันเป็นยังไงคะ
แต่แบบเนี้ยเราโซฟากันไปแบบ
มันจะต้องใกล้กันแบบนี้ใช่ไหมคะ ถึงจะถูก ถึงจะใช่คู่ของเราใช่ไหมล่ะพี่วอค่ะดูดี
นะ เฮ้ยผมชอบเลย ไม่ดูแล้วผมเอาตัวนี้
แหม บุคลิกป่าชัดๆเลย
ซื้อสองตัวเลยป่ะ
อาเฮียไหมเนี่ย
สองตัวเลยซื้ออันนี้ไว้
สองตัวเลยเหรอได้ดิ
พี่วอคะ แล้วพี่วอไปรู้ได้ยังไงอะคะว่าหยินนะคะจะเอาเงินไปทำหลังคาบ้านนะคะ
ไอ้ หลังคาไม่ต้องทำแล้วเอามาซื้อโซฟา
แหม
ก็ยกโซฟามาคุม
รู้ดีจริงๆนะคะเนี่ยโอ้โห
เป็นหนังกันน้ำ
รู้ใจค่ะ รู้เรื่องของเขาทุกเรื่องนะคะ
อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวเทนชีนะครับผมสัมผัสแบบว่าเป็นไงบ้างไหน
แหม ไม่บอกก็รู้อะค่ะว่าตอนนี้เป็นคนคนเดียวกันแล้ว
มันนุ่มแล้วก็มันแบบแน่นๆซึ่งเทนชีตัวนี้นะครับเป็นสไตล์
รู้เรื่องของกันและกันทุกเรื่องเลยใช่ไหมล่ะคะพี่วอ
เป็นสไตล์ที่ดีนะ
เท่มาก
ค่ะ และผลของการทายนะคะว่าโซฟาตัวไหนที่ต่างคน
loft อันดับแรกเลย loft คืออะไร
loft คือสไตล์ที่แบบว่า
ต่างชอบนะคะ ก็ทั้งคู่ก็ทายผิด
เหมือนเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากโรงงานอุตสาหกรรม
กันทั้งคู่ละค่ะเพราะว่าพี่วอชอบ
ช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมเขาจะแบบ
ตัวสีน้ำตาลตัวนี้นะคะ
เปิดกำแพง
เพราะพี่วอเป็นเด็กอาร์ตเนาะเด็กศิลป์ก็น่าจะชอบแบบนี้ถูกแล้วละค่ะ
ปูนเสือ มันจะเข้ากับหนัง แบบดิบๆอย่างเงี้ย
แต่ส่วนหยิ่น
มันก็ไม่เข้ากับผมไม่ดิ
ของเราก็สไตล์
ทำไมอ่ะ
เพราะผมมาสไตล์ love
เขาก็ถูกเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนสบายๆแบบง่ายๆอะไรก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะชอบสไตล์แบบโซฟาสีฟ้านะคะ เพราะว่าสามารถนั่งนอนกินเล่นได้นะคะตัวนี้
ไม่ว่ารู้สึกว่าแบบถ้าเกิดนั่งแล้วแบบมันอยากได้นอนด้วย
ก็สรุปว่าทั้งคู่อะค่ะ
เป็นแบบโซฟาในอุดมคติมาก
ผิดทั้งคู่เลยนะคะแต่ก็เป็นความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะ
อันนี้ผมก็
ที่เขาก็ทายกันถูกนั่นแหละค่ะ ทายใจถูกแหละ
สไตล์
และกิจกรรมนี้นะคะ ก็บอกให้เรารู้ได้ค่ะ ว่าครอบครัวนี้นะคะ ใครเป็นใหญ่ในบ้านและใครอะค่ะ ที่เป็นพ่อบ้านกัน
นั่งครับ
นอนครับ
แน่ค่ะ
งีบ
ถ้าเป็นตัวนี้ก็ต้องเก็บของได้ครับ
นั่งดูทีวี
เล่นเกมครับ
สวีทกอดกัน
อ้าว เอ๊ะ ยังไงคะเนี่ย พี่วอของเราบอกว่าสวีทกอดกัน เอ๊ะ นี่มันยังไงคะ อ๋อ บนโซฟา อย่างนี้นี่เองค่ะ สวีทกอดกันมันเป็นอย่างนี้นี่เองใช่ไหมคะ แหม ก็มีสวีทมีกอดกันมาหลายรอบแล้วใช่ไหม ถึงได้นึกออกอะค่ะ พี่วอค่ะ พี่วอบอกนั่งเล่นกับหมา
สามารถนั่งสมาธิได้
นั่งเล่นกับแมว
โอ้โห นั่งเล่นกับหมา
นะคะส่วนหยิ่นของเราอะค่ะ
นี่ผมมันนั่งทำอาหารบนนี้ได้นะ
นั่งทำอาหารนะคะ
จริงไหม นั่งทำอาหารได้เลยเหรอ
จริง
นั่งซักผ้าค่ะ
โอ้ถ้างั้นผมนั่งไอ้นี่เลย
โอ้โห
แมว
พ่อบ้านจริงๆนะคะเนี่
ยามว่างผมนั่งซักผ้าบนนี้นะ
ย
เฮ้ยมันเปียกเฮ้ยมันเหมือนได้เหรอ
ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ
อย่างนี้ไปเลยผ้าบนนี้
ว่ามันเหมือนจริงๆนะคะ ค่ะ และแล้วมันก็เหมือนจริงๆค่ะ
คุณแม่บ้าน
หยิ่นของเรานะคะ รีดผ้าอยู่ค่ะ มันเหมือนเอาชีวิตจริงมาเล่าให้พวกเราฟังกันเลยนะคะเนี่ย
คือแบบเมื่อกี้เราได้โซฟากันไปแล้วไงคราวนี้เราก็ต้องมี
และแล้วเราก็มาดูค่ะว่าทั้งคู่อะค่ะเขาจะเลือกเตียงแบบไหนกันนะคะ
เตียงกันบ้างใช่ไหมเตียงที่เรา จะเลือกก็มีเฮเว่นกับฮาโกนี่ คุณคิดว่าไงเตียงนี้
เตียงรุ่นเฮเว่นนะครับเป็นสไตล์ loft เหมือนกัน
เข้าบ้านนะคะ สรุปว่าสองคนนี้ค่ะ
เท่
น่าจะตัดสินใจยากกันนิดนึงละค่ะ
มีเบาะหนังด้วย เป็นหนัง
ว่าจะเลือกแบบไหนดีเพราะ
อุ้ยโอ้ยสนุกเลยนะเนี่ย
ไม่ดราม่า
ว่าต่างฝ่ายต่างชอบไม่เหมือนกันเลยอะค่ะ
สนุกอะไรอ่ะ
นั่นแหละค่ะ อาจจะเป็นเหตุก็ได้นะคะที่ทำให้เกิดรอยอุ้ยเพราะว่าขัดใจกันตลอดหรือเปล่าคะเนี่ย
ไปเราไปดูอีกอันนึงดีกว่าเดี๋ยวก่อนจะตัดสินใจ ผมไปดูฮาโกเน่ก่อน
มาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าทั้งคู่เลือกกันแบบไหนอะค่ะ
ใช้ได้ใช้ได้เอาเลย
เฮ้ย
นอนนี่ไม่ต้องลุกไป
แหมดูวิธี
ชอบ
ทำงานแล้วนะ
การเลือกเตียงของเขานะคะว่าจะเป็นแบบไหน
ไม่แต่วิธีเลือกเตียงมันต้องแบบ
นี่ค่ะ วิธีการเลือกนะคะ อุ้ย
จิตวิทยากันไปมากพอแล้วผมคิดว่าผ
พี่วอค่ะรู้ทัน shipper อย่างพวกเราจริงๆนะคะ
มชอบแบบ clever มากกว่า
รีบขัดเลยเชียวค่ะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่าทั้งสองคนนะคะ
อยากจะสาบานด้วยกันอีกสักครั้ง
จะเลือกเตียงนอนให้กันและกันถูกต้อง
ไม่ชอบอ่ะไม่ชอบที่เป็นหนังๆข้างบนอ่ะมันรู้สึก
ถูกใจด้วยหรือเปล่านะคะ ผลออกมาก็คือทั้งคู่
เพราะว่าคือผมว่าอันนี้มันดูแบบ
เลือกไม่ตรงใจกันทั้งคู่เลยค่ะ
ไม้อะแล้วผมชอบอะไรที่มันแบบ
ต่างฝ่ายต่างเลือกผิดทั้งคู่เลยนะคะเพราะว่าพี่วอชอบแบบสไตล์หนังนะคะ
มืดๆ พอตื่นมา
แต่หยิ่นชอบแบบสไตล์ไม้ค่ะ คนละอย่างกันเลยค่ะ ดังนั้นจึงต้องมาตัดสินกันด้วยการเป่ายิงชุบนะคะ
ย้อนเวลา
แต่ เป่ายิงชุบหยิ่นก็แพ้อยู่ดีอะค่ะ เพราะไม่ว่างานไหนงานนั้นหยิ่นออกกำหรือแบหรือกรรไกรหยิ่นก็แพ้พี่วออยู่ดีอะค่ะ ทุกคลิปเลย หยิ่นอะแพ้พี่วอตั้งแต่แรกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็แพ้มาทุกคลิปและแพ้ตลอดค่ะ
เฮ้ย
ดังนั้นผู้แพ้ก็ต้องมากล่อมให้อีก
เล่านิทานให้ฟังหน่อยครับ
เฮ้ยผมจะมีเพลงอยู่ผมได้รับฟังบ่อย
ฝ่ายหนึ่งนอนนะคะ
อ๋ออะไรอะ
จะเป็นพ่อกล่อมสามสี่ยาวจะเจอใจติดหลอกเซยติดหลอกเซยติดหลอกเซยยาวจะเจอใจติดหลอกเซยเปเดยเดยเดย
ค่ะ พอพี่วอเห็นตู้ตัวนี้นะคะ พี่วอบอกว่าตู้ใบนี้เป็นแบบสไตล์นางแบบอะค่ะ ก็เลยให้หยิ่นของเราอะค่ะ มาลองมาเป็นนายแบบให้ดูหน่อยอะค่ะ แล้วพี่วอก็บอกว่าค่ะ พี่วอชอบตู้นี้เลยค่ะ เพราะว่าตู้ใบนี้ค่ะ มันเป็นสไตล์นางแบบ แต่เรานะคะรู้ค่ะพอหยิ่นถอดเสื้อออกมาค่ะ พี่วอก็มองนะคะ แล้วพี่วอค่ะ ก็บอกว่าถูกใจเลยค่ะ ถูกใจตู้ใบนี้เลยค่ะ แล้วก็ชอบเลยค่ะ เลิฟเลยค่ะ เหมือนจะบอกว่าชอบตู้นะคะ แต่ที่จริงไม่ใช่นะคะ ประโยคนี้ค่ะ พี่วอค่ะ เขาไม่ได้รักตู้นะคะ แต่เขารักหยิ่นค่ะ พี่วอค่ะ ร้ายกาจมากเลยนะคะ
มันสับมันสไตล์นางแบบผมรู้เลย
ติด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 ทำไมอ่ะ
ถูกใจเลยโอ้โหให้ใจไปแล้วเนี่ย
ขอไปดูอีกตู้หนึ่งดีกว่า
ว่า
ว่า
love
เนียนๆไม่ให้หยิ่นรู้ตัวเลยอะค่ะ
เลย
หยิ่นก็ช่างไม่รู้ตัวจริงๆนะคะ ว่าพี่บอค่ะ แอบบอกรักแล้วแหม
โทนเดียวกัน
พี่วอรู้แน่นอนค่ะ ว่าหยิ่นชอบตู้ไหนแต่คำตอบนั้นก็คือขัดใจน้องค่ะ
โอ้โหเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ แบบชอบทั้งสองอย่างเลย
คำตอบขัดใจค่ะ
ผมคิดว่าเขาชอบ
นั่นไงล่ะคะ
คาโกเน่
บอกแล้วค่ะ ว่าเขาอะ
อ่ะผมว่าเขาชอบตัวนี้
ชอบตอบแบบขัดใจกันตลอดอะค่ะ
อาริส
ทั้งๆที่พี่วอค่ะ ชอบตู้นู้นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ปารีส
ชอบตั้งแต่หยิ่นถอดเสื้อแล้วล่ะค่ะ
พาตัวนี้
จริงไหมคะเพื่อนๆ
คือกระจกมันก็ชอบแหละแต่รู้สึกว่ากระจกอ่ะคือเราเป็นคนขี้เกียจทำความสะอาด
แหม เรารู้นะคะแต่ทำเนียนนะคะเนี่ยพี่วอค่ะ
แล้วกระจกอะถ้าเกิดมันเป็นที่เราจับได้อยู่แล้วอ่ะมันจะติดรอยนิ้วมือแล้วมันขัดใจอ่ะก็เลยแบบเป็นอันนี้แล้วมันก็ได้เห็นชุดด้วยมันก็ยังเป็นกระจกในตัวอยู่อ่ะมันก็แต่มันก็จะไม่ได้เปื้อนขนาดนั้นอะความรู้สึกนะ
ผมชอบตรงที่มันมีความน้อยอะน้อยแต่มากอะชอบกระจกใหญ่ๆผมไม่ชอบแบบเนี้ยมันจะทำให้แบบพื้นที่มันถ้าเกิดสมมติโซนพื้นที่มันน้อยอะไรเงี้ย
อุ๊ยอุ๊ยหยิ่นเห็นชุดกระโปรงค่ะ
เปิดเอาแต่ผมชอบเลื่อนมากกว่า
นี่ค่ะหยิบมาให้พี่วอแล้วบอกว่า อุ๊ย อันนี้ของคุณน่ะ เฮ้ย แสดงว่าหยิ่นเห็นพี่วอเป็นผู้หญิงแล้วนะคะเนี่ย แหม ค่ะ และก่อนจบรายการนะคะ พี่วอและหยิ่นนะคะ ก็ออกมาแดนกระจายกันให้มันไปอีกรอบนึงนะคะ ดูสิคะ โอ้โห แดนจริงแดนจังค่ะ พี่วอค่ะ
ก็อยากได้เต้นด้วยกันแหละไม่น่ารอดไปสักที่น่าจะไม่รอด อันต้องมีสักคนหนึ่งที่เป็นมวยอ่ะ
สรุปภารกิจ challenge นะครับ Furniture Challenge วันนี้นะครับก็1 1 2 2
เสมอกันไปครับไม่มีใครชนะ
แบ่งกันคนละ 1แต้มนะครับ
พร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
ค่ะและผลการเลือกสิ่งของเข้าบ้านวันนี้นะคะไม่มีใครเลือกถูกใจกันเลยสักอย่างหนึ่งค่ะ
เฮ้ย 1 2 3
แต่มีหนึ่งอย่างนะคะที่เลือกถูกใจค่ะ ก็คือ
ไอ
คนนี้ค่ะ นี่ละค่ะ ที่จะเลือกกลับบ้านนะคะ
อะไรเนี่ย
เพราะถูกใจทั้งคู่นะคะ ค่ะ เพื่อนๆคะ แล้ววันนี้เราก็หายสงสัยแล้วนะคะว่าแผลค่ะ ที่หยิ่นโดนกัดนะคะมันไม่ได้โดนในวันที่พี่หยิ่นกับพี่วอถ่ายเทปนี้นะคะ แต่โดนหลังจากที่ถ่ายเทปนี้เสร็จนะคะ อาจจะเป็นช่วงกลางคืนหรือว่าหลังจากที่กลับไปถึงบ้านแล้วนะคะ อาจจะมีการขัดใจกันเล็กน้อยนะคะ พี่วอของเราก็เลยมางับเข้าให้อะค่ะ ตอนเย็นละค่ะ เพราะช่วงถ่ายอะค่ะ กลางวันไม่มีรอยเลยนะคะ แขนหยิ่นไม่มีรอยค่ะ ก็ตอนอัดรายการเลือกของเข้าบ้าน เลือกไม่ถูกใจกันสักคน ไม่ถูกใจแม่บ้านเลยอะค่ะ พอตกเย็นมาก็เลยโดนทำโทษใช่ไหมล่ะหยิ่นครับ แหม โดนแบบเนียนๆอีกแล้วใช่ไหมล่ะ โอ้ยโอ้ยคู่นี้นะคะ เป็นอะไรที่แบบว่า ขัดใจกันตลอดค่ะ ถึงโดนทำโทษกันบ่อยใช่ไหมล่ะคะเนี่ย ค่ะ และคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะเพื่อนๆ มันฟินค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะ เมย์จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะเพื่อนๆ และจะพาความฟินมาฝากทุกคนกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ